3 ปีเนาะระยะเขาเปิดอันนี้3 ปีแล้วเนาะ
ครับปีที่สามแล้วครับปีนี้เก็บเกี่ยว2 เดือน ปีหนึ่งแล้วครับ ครับ ดูแลขึ้น
ไป ไปเที่ยวชมสวน
ประมาณปลูกได้5 ปี 4-5 ปีก็คือผลผลิตแล้วเจ้า
ปัจจุบันนี้ปลูกไว้พื้นที่เท่าใดนะครับ
พื้นที่5 ไร่เจ้า ปลูกตอนนี้ปลูกสลับกับทุเรียนเจ้า
อืม
มีมูซานคิงและก็หมอนทองเจ้า
อืม แล้วก็ในส่วนของส้มนี่ประมาณสักกี่ต้นครับที่ปลูก
ส้มประมาณ400ได้อยู่ค่ะ
400 ต้น
ค่ะ
ผลผลิตต่อปีนี่คาดว่านี่ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ผลผลิตนี่น้องบ่รู้เป็นจำนวนตันเลยเจ้า เพราะว่าเราเป็นคนฮื้อลูกค้าเป็นคนตัดเองเจ้า ที่ตอนที่เปิดนี่นะคะ
อา อ๋อ
เจ้า แต่มากน่าจะมากกว่า20 ตันเจ้า
อืม แต่ละปีเนาะ
เจ้า
แต่ละรอบ ครับแล้วก็ผลผลิตของเราเนี่ยปีหนึ่งเก็บได้กี่รอบครับ
เก็บได้แค่รอบเดียวเจ้า ส้มเป็นพืชที่ดูแล10 เดือนเจ้า เก็บเกี่ยวแค่2 เดือนเจ้า
อืมช่วงระหว่างใดครับที่สามารถเก็บเกี่ยวได้กัน
เก็บเกี่ยวคือช่วงธันวาถึงมกราเจ้า
อ๋อธันวาถึงมกรา
เจ้า ธันวากับมกราแค่2 เดือนเจ้า
เราจำหน่ายเฉลี่ยละกิโลกรัมเท่าใดครับ
ตอนนี้คือลูกค้าตัดส้มเองกิโลละ60 บาทเจ้า ถ้าขายหน้าสวน คนงานตัดแยกเป็นเบอร์คือมี3 โลร้อย 2 โลร้อยเจ้า
อืม
เบอร์6ก็60 บาทเจ้า
นอกจากเราจำหน่ายส้มแล้ว ในสวนเรามีกิจกรรมหยังบ่ครับที่ คือกับคนที่มาแอ่วสวน
อ๋อ มี ถ่ายรูปเจ้า มีสวนดอก มีถ่ายรูป แล้วก็ หื้อเปิ้นตัดส้มเองอย่างเงี้ยเจ้า แล้วก็เอามาจั่งตี้หน้าสวน มีอาหารขายเงี้ยเจ้า ตอนแรกเป็นสวนส้มบ่ดายเจ้า แล้วก็ทีนี้ก็ขายส่งบ่ค่อยได้ราคาเจ้า ก็เลยมาอู้กันว่า อู้กันในครอบครัวเจ้าว่า วิวสวนเฮาก็งามนะ เฮาลองเยียะเป็นแหล่งท่องเที่ยวดูบ่เอี้ยเจ้า เพราะว่าวิวเห็นปางกุเลาะอะหยังเอี้ยเจ้า ผาแดงเอี้ยเจ้า
กิโล